คณะผู้บริหารพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองปลาไหล โดยการนำของนายภิญโญหอมกลั่น นายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหลได้ลงพื้นที่มอบหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับวัดและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลหนองปลาไหล เริ่มต้นจากวัดสันติคาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเกตใหญ่ วัดหนองเกตใหญ่ สำนักสงฆ์ทอนพันเทพเจริญ วัดป่าสุทธิภาวัน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหัวแรด และวัดหนองเกตน้อยตามลำดับ ซึ่งหน้ากากอนามัยทั้งหมดได้รับการอนุเคราะห์จากบริษัทห้างร้านต่างๆ พนักงานช่วยกันแบ่งแยก นำไปมอบให้กับผู้นำ หรือสถานที่ที่เป็นแหล่งรวมของชุมชน ให้มีการส่งถึงมือประชาชน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักความห่วงใยจากเทศบาลตำบลหนองปลาไหล
จุดใหญ่ห้าร้อยชิ้นครับ ของบริษัท มูลนิธิ หัวไทยไม่ใช่
โอม
ครับสำหรับ พวกเราวันนี้นะครับเทศบาลตำบลหนองปลาไหลมา ร่วมกัน แจกแล้วก็ถวายแมสนะครับให้กับ วัด ทั้งสามสี่วัดในเขตเทศบาลตำบลหนองปลาไหลนะครับกับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งสองแห่งนะครับในวันนี้ พวกเราได้รับ แมสนะครับมาจาก มูลนิธิเพื่อสัมพันธภาพไทยจีนร่วมกับบริษัท จิวหลงไทยจำกัดและบริษัท ซิงหัวไทยนะครับที่บริจาค แมสให้พวกเรามาเนี่ยจำนวน สามหมื่นสามพัน ชิ้นนะครับเพื่อมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในตำบล ซึ่งเราก็จะแจกโดยวิธีนะครับไปตาม จุด หน่วยงานหรือองค์กรที่สำคัญสำคัญในชุมชนเพื่อให้ให้ครอบคลุมทั่วถึงนะครับ ไม่ใช่วัดอย่างเดียวหรือรพสตอย่างเดียวนะครับก็จะมีโรงเรียนกลุ่มอสมกลุ่มสตรีกลุ่มองค์กรต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาเทศบาลคณะผู้บริหารตลอดจนข้าราชการเจ้าที่พนักงานนะครับเราก็จะกระจายกันไปให้ทั่วถึง ในทั้งตำบลนะครับ